ค่ะก็เข้าสู่ในช่วงของช็อกโกแลตมิลนะคะ
อืม อืม
วันนี้แหมเมื่อกี้ก็ทิ้งท้ายกันไว้แล้วว่า ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากเจ็บตัวนะ
สวยๆงาม
เรื่องของศัลยกรรมหรือการโดนฉีดโบท็อกซ์อะไรยังไง เราดูแลตัวเองกันดีกว่า
ๆค่ะ
กับอะไร
มาดูแลตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งมีดหมอกันดีกว่ากับกลเม็ดเคล็ดลับปกป้องริ้วรอยบนใบหน้าให้ห่างไกลการศัลยกรรม13ข้อด้วยกัน
นี่ไงมีวิธีต้อง 13 ข้อ
13ข้อเยอะ
มันจะไม่มีวิธีใดวิธีหนึ่งเลยเหรอคะที่จะเข้าคุณผู้ชมบ้าง
อาจจะช่วยคุณได้โดยที่ไม่ต้องเดินไปหาแพทย์
ค่ะ อ่ะวิธีแรกเลยละกันเราพูดถึงอะไรดีคะน้องอีฟคะ
อ่ะ ก็เป็นเรื่องของผิวพรรณผิวพรรณค่ะปกป้องผิวพรรณจากแสงแดด
ค่ะ เราจะปกป้องยังไงดีผิวพรรณจากแสงแดด
ใช่ไหมรังสีทุกวันนี้ก็น่ากลัวอยู่ยิ่งแดดแรงๆนี่ก็ต้องเสี่ยงใช่ปะเราก็ควรที่จะอย่าลืมหมั่นทาครีมกันแดดอันนี้ขาดไม่ได้สำคัญมากเหมือนที่เราเคยพูดกันไว้ครีมกันแดด
ครีมกันแดด ใช่น้องเมย์เคยบอกไว้แล้ว
อืม สำคัญมาก
ว่าเราจะเลือกยังไงแล้วก็ทำไมถึงต้องทาครีมกันแดดเนาะ
ใช่ ถูกเพราะว่าจริงๆแสงแดดมันไม่ได้ทำให้ผิวเราไหม้อย่างเดียวนะมันยังทำให้เกิดริ้วรอยทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับผิวพรรณตามมามากมายเลยร้ายกาจมาก
ค่ะ จะเรียกง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยนะคะแก้กันตั้งแต่ต้นเหตุหรือป้องกันไว้เลยคุณก็ไม่ต้องไปเดือดเนื้อร้อนใจไปพึ่งศัลยกรรมใน
ใช่ อืม
ภายหลังเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่น่าสนใจ
อ่า อ่ะ
อ่ะข้อต่อไป
แดดเหมือนกัน
อันนี้ไม่ยาก
อ่ะ
แค่คุณสวมแว่นกันแดด
ก็คือกันแดดเหมือนกัน
ค่ะคือโปจะบอกงี้นะคะคุณผู้ชมว่าเวลาที่คุณเจอแสงแดดเนี่ยหลายท่านคิดว่าการสวมแว่นกันแดดแหมแค่เก๊กสวยหรือเปล่าเก๊กหล่อหรือเปล่าหรือเพื่อความเท่ไม่ใช่เลยคุณรู้ไหมว่า
ค่ะ เก๊กสวย จริงๆรักตัวเองแหละ
บางทีเนี่ยเวลาที่คุณโดนแสงแดดเข้าตาคุณจะเผลอที่จะเหมือนกับหยีตาโดยที่คุณไม่รู้ตัว
อืม ค่ะ อ๋อก็คือใช่ใช่ใช่เวลาเจอแดดแรงๆนะหยีตา
เป็นไหมเป็นไหม
มันอันตรายไหมพี่ปัว
แล้วเป็นไงพอหยีตาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหยีตาเป็นไง
ริ้วรอย
เกิดอะไรขึ้นอ๋อ
ริ้วรอย
ริ้วรอยตีนกามันถามหา
อืม เดี๋ยวคิดว่าเป็นคนแปดริ้วอีกใช่ไหมมีข้างข้างละสี่ข้างละสี่ร้ายกาจสุดข้างละแปด
<laughs> ไม่ใช่นะค่ะนั่นแหละค่ะพอที่เราเป็นริ้วรอยหรืออะไรแบบนี้แล้วเนี่ยเป็นไงเครียดต้องไปพึ่งศัลยกรรมไหมเข้าอีรอบเดิมก็ต้องไปศัลยกรรมไปคิดอีกว่าจะโบท็อกดีจะฉีดจะอะไรยังไงถ้าเกิดคุณผู้ชมแค่ใส่แว่นกันแดดง่ายๆเห็นไหมคุณก็ไม่ต้องเสี่ยงอาการแบบนี้แล้วค่ะนะ
อืม แล้วก็มาหาวิธี จะทำยังไง ไม่มีริ้วรอย
อีกอันนึงอันนี้ก็ง่ายไม่แพ้กันแล้วก็รณรงค์กันอยู่ด้วยค่ะเป็นอะไรคะ
อ่ะ อ๋อต้องเป็นไม่สูบบุหรี่
ไม่สูบบุหรี่แค่นั้นเองเหรอ
รณรงค์ไม่สูบบุหรี่เพราะว่ามันไม่มีข้อดีอะไรเลยและที่สำคัญมันยังจะ
ค่ะ อืม
มีโทษกับผิวพรรณอีกเพราะว่ามันทำให้ออกซิเจนเนี่ยไปหล่อเลี้ยงผิวพรรณเราไม่เพียงพอทีนี้พอเซลล์ผิวหนังเรามันไม่สดใสแล้วอะไรมันจะสดใสแล้วพี่ปัวปัญหาต่างๆมันก็ตามมาถูกไหม
ค่ะ
ริ้วรอยก็ตามมาบนใบหน้าแค่ไม่สูบบุหรี่เอง
เออก็ง่ายดีนะ เขาเรียกว่า สวยแบบไม่ต้องทำอะไรเลย
เออไม่ต้องทำอะไร
แบบแค่ว่าคุณไม่สูบบุหรี่นะคะคือสูบบุหรี่นี่คุณ
ดูเป็นผู้หญิง healthy
คุณสูบบุหรี่คุณต้องไปสรรหาหรือว่าต้องไปพยายามไปสูบไปอะไรมันอีกแต่แค่คุณดูแลโดยที่คุณไม่ต้องสูบบุหรี่แค่นั้นเองค่ะ
อ่า ใช่แล้ว เออไม่สูบบุหรี่แค่นั้นเอง
ริ้วรอยนะคะความแก่ก็ไม่ถามหาคุณแล้ว
ก็คือบุหรี่ไม่ดีด้วยแล้วเราจะสูบทำไมใช่ไหมไม่สูบแล้วสวยกว่า
เนาะ ง่ายดีนะเอาล่ะต่อไปนะคะก็จะมีอีกวิธีหนึ่งค่ะนั่นก็คือเรียกว่าง่ายๆเหมือนกันค่ะแค่คุณนะคะรักษาความสะอาดผิวอย่างล้ำลึก
อืม ล้ำลึกด้วยคือรักษาความสะอาดแล้วต้องล้ำลึกด้วยยังไงอะพี่ปัว
ใช่ ค่ะ คือสาวๆหลายคนเนี่ยถ้าพูดถึงสาวๆเลยแน่นอนเป็นผู้หญิงก็คู่กับเครื่องสำอางจะไม่แต่งมันก็ไม่ใช่
ค่ะ ใช่แต่งหน้าใช่ไหม
ค่ะทีนี้เนี่ยเวลาที่คุณแต่งหน้าใช่ไหมคะคุณอย่าลืมนะว่าคุณเนี่ยเอาแต่ประโคมแต่งแต่งแต่งเข้าไปคุณสวยอันนั้นมันใช่แต่เวลาคุณล้างหน้าหรือการทำความสะอาดเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่น่าสำคัญน่ะ
อืม ค่ะ คือต้องล้างหน้าให้เกลี้ยงมากๆอย่างเราสองคนกลับไปก็เคร่งกับการล้างหน้ามากๆถูกไหม
เออถ้าเกิดคุณ ค่ะ คือถ้าเกิดว่าคุณล้างไม่เกลี้ยงเนี่ยการที่คุณหลงเหลือหรือว่าทิ้งคราบเครื่องสำอางเอาไว้แน่นอนมันก็จะเป็นบ่อเกิดนะคะของริ้วรอยแล้วก็ผิวพรรณมันก็จะโทรมไปตามกาลเวลาเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดคิดจะสวยด้วยการแต่งหน้าก็อย่าลืมนะคะว่าคุณจะต้องคิดถึงวิธีการทำความสะอาดหน้าที่ล้ำลึกเข้าไปด้วย
ค่ะ อืม ก็คือต้องล้างหน้าให้เกลี้ยงผิวที่แท้จริงเหมือนที่เขาเคยบอกไว้ว่า
โอ้ ค่ะ ค่ะ
สุขภาพผิวที่ดีจริงๆมันเริ่มต้นจากการล้างหน้าถูกไหมอืม
ใช่ ไม่ต้องไปทำอะไรมันเยอะแยะนะคะล้างหน้าให้ดีก่อนแล้วเดี๋ยวคุณค่อยบำรุงหรือมามาสก์มาอะไรก็ว่ากันไปนะ
ค่ะ อืมบำรุงกันอีกที
อีกวิธีหนึ่งเนี่ยก็ไม่ยากอีกแล้ว
สิวๆเลยกับเรื่องแบบนี้
ค่ะ เรื่องสิวๆยังไงคะ
เรื่องสิวๆแต่ว่าห้ามบีบนะคะห้ามบีบสิวไม่ได้นะไม่ได้เด็ดขาด
มีปัญหาให้แก้แต่เป็นสิวอย่าบีบ
เออเป็นสิวอย่าบีบเด็ดขาดเพราะคนส่วนใหญ่นี่เวลาเห็นสิวขึ้นนี่จะทนไม่ได้
<laughs> ค่ะ ยังไง
เอ้ยฉันทนไม่ได้ฉันเห็นสิวขึ้นใช่ไหมคันไม้คันมืออยากจะบีบแต่ว่ามันไม่ได้มีประโยชน์เลยแล้วมันก็ยังมีโทษอีกมันทำให้หน้าเราอะ
คันไม้คันมือ ใช่
ชัดๆเลยพี่ปัว
เป็นยังไงคะ
เวลาบีบสิวเกิดอะไรแผล
ใช่
รอยแผลรอยสิวเราไม่รู้ว่าจะหายเมื่อไหร่ถ้าเกิดเราเป็นเรื่อยๆล่ะแล้วเรายังบีบเรื่อยๆมันก็ยิ่งมีรอยเต็มหน้าเลยบีบไปบีบมารอยริ้วรอย
เออ เป็นสิวเนี่ยมันก็แย่แล้วนะแต่ว่าพอไปบีบแบบคันไม้คันมือบางทีเนี่ยโอเคเราคันไม้คันมือเองมาบีบหน้าเราเองมันก็คือแบบอันนี้ต้องโทษตัวเองว่ามือมันซนแต่มันก็มีอีกนะเป็นไหมเคยเจอไหม
แก่เลย อืม มันซน อ่ะ
ไอ้เพื่อนข้างๆนี่แหละหืม
อ๋อแกสิวแกหน้าบีบมากเลยใช่เลย
คุยกับอีฟอยู่อย่างเงี้ยมองมองไม่ได้มองไม่ได้แบบว่า
เออไม่ได้มองอะไรน้องสิว
เออมองแบบคันไม้คันมือ
จ้องสิวน้องอยากบีบสิวน้องนั่นเอง
เออขอเหอะแบบอีฟอีฟพี่ขอเหอะพี่ขอได้ไหมขอบีบได้ไหมอะไรอย่างนี้
พี่ขอเหอะ แล้วพี่พาน้องไปรักษารอยได้ไหมล่ะใช่ไหมมันไม่ได้มันเกิดริ้วรอยก็ห้ามบีบกันอ่ะ
ใช่ นะ ก็ต้องห้ามเพื่อนเอาไว้ถ้าใครมีเพื่อนแบบว่าคันไม้คันมืออยากมี
ตีมือเลย
ใช่ใช่ใจแข็งเข้าไว้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตีมือเลย เออใจแข็งไว้
นะอ่ะอีกวิธีหนึ่งค่ะให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวอันนี้ปัวต้องบอกก่อนเพราะว่าเคล็ดลับนี้เนี่ยปัวบอกเลยว่าเป็นเคล็ดลับง่ายๆเพราะว่า
อืม
อย่างบางคนเนี่ยนะคะมีสภาพผิวที่แห้งพอเขาบอกเคยได้ยินไหมว่าคนผิวแห้งเนี่ยจะแก่ไว
ค่ะ เนี่ยแหละอย่างอีฟเนี่ยแหละผิวแห้งจะแก่ไวไหมเนี่ย
ก็ต้องลองดูไงถ้าเกิดว่าอีฟเนี่ยนะคะหันมาใช้มอยเจอไรเซอร์หรือว่าดูแลผิวพรรณน้องอีฟก็จะไม่แก่ไวหรือว่าเลี่ยงอาการตรงที่มีริ้วรอยผิวแห้งได้
ค่ะ ก็คือเลือกทาครีมที่มันให้ความชุ่มชื้นกับผิวเราหน่อยป้องกันไว้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ พวกมอยเจอไรเซอร์ต่างๆนะ
อืมก็มาร์กหน้าได้ไหมพี่ปัว
แล้วก็ ได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีหนึ่งที่ดีเลยนะ
อืม
เพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยผิวแห้งเขาก็บอกว่า
ค่ะ
เฮ้ย ฉันก็ทาครีมแล้วมอยเจอไรเซอร์เหมือนคนปกติเนี่ยแหละ
อืม ค่ะ
ทาเข้าไปแล้วทาเข้าไปอีก ทำไมมันก็ยังแห้งเหมือนเดิม อีกหนึ่งวิธีที่ช่วยได้ คุณก็ลองหาวิธีเพิ่มเติมมาสิคะ ก็ลองมาสก์หน้าทิ้งไว้ดู มาสก์เป็นประจำเลย แต่ว่าเลือกมาสก์ที่เขาบอกว่า
ตรงกับผิวเราใช่ไหม
ให้มอยเจอไรเซอร์นิดนึง
อืมบำรุงไปในตัว
ที่ตรงกับผิวอย่างที่น้องอีฟบอกนั่นแหละแค่นี้เองวิธีง่ายๆ การให้ความชุ่มชื้นกับผิว คุณก็หลีกเลี่ยงการแก่ไวได้แล้วนะคะ
อืม มี ริ้วรอยอ่ะหลีกเลี่ยงได้อ่ะต่อไปเลยไหมกับการปรับสภาพผิวบ้างพี่ปัว
ค่ะ ค่ะ เป็นยังไง ยังไงเอ่ย
ทีนี้ก็เมื่อกี้มีการมาร์กหน้าแล้วใช่ไหมทีนี้ก็หาโอกาสขัดหน้านวดหน้าตัวเองบ้างเป็นประจำอาจจะไม่ต้องขัดบ่อยแต่ว่าทำบ้างในสัปดาห์หนึ่งก็ทำสัก2-3ครั้งนะอีฟว่าขัดเอาเซลล์ผิวที่ตายแล้วหลุดออกแล้วก็นวดนวดให้เลือดมันไหลเวียนดีไงเมื่อเลือดไหลเวียนดีแน่นอนหน้าเรามันก็จะเปล่งปลั่งอ่ะไม่มีริ้วรอย
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ แล้วมีข้อระวังไหมของการขัดหน้านวดหน้า
ข้อระวังก็
หรือว่าก็ทำได้เรื่อยๆเลย
ทำได้เรื่อยๆแต่ไม่ใช่ทุกวันก็เว้นนิดนึงยิ่งถ้าเราเป็นคนผิวบอบบางแพ้ง่ายอย่างเงี้ยก็เว้นนิดนึงอย่าขัดแรงขัดใช้แค่สครับ
เออ ค่ะ ค่ะ
เม็ดเล็กๆก็พอที่เข้ากับผิวเรานะคะแล้วก็ขัดบ้างเป็นประจำสัปดาห์หนึ่งอาจจะสัก2
อ่า ค่ะ
ครั้ง3 ครั้ง
เปล่าขำ SMS ขึ้นมา
ทำไม
หน้าอกเล็กไปทำดีไหมสองสาวอะไรเนี่ย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราปรึกษากัน
เออได้ได้ได้
เออ
อีกข้อหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของการคำนึงถึงสภาพอากาศนะเพราะว่าบ้านเราเนี่ยอากาศมันก็เปลี่ยนแปลงบ่อย
อืม ค่ะ อากาศร้อนนะพี่ปัว
ใช่ทีนี้ด้วยความที่มันร้อนชื้นแต่ว่าคุณอย่าลืมนะคะว่าเวลาคุณเข้าห้องแอร์ปุ๊บ
อืม อื
เคยเป็นไหมเราก็จะบ่นเลยว่าทำไมผิวพรรณของเราถึงแห้งเกิดอะไรขึ้น
ม เออใช่เวลาอีฟอยู่ห้องแอร์นะแห้งแห้งหมดหน้าแห้งผิวแห้งมือแห้งแห้งหมดเลย
ค่ะ อืม ค่ะเมื่อเราทราบถึงสภาพอากาศแล้วนี่ไงข้อต่อไปเราก็สามารถที่จะรู้แล้วว่าเราจะต้องบำรุงดูแลยังไง
ค่ะ อืม
ประโคมไปเลยดีไหมดูแลทามอยเจอไรเซอร์ไปเยอะๆเออเกิดอะไรขึ้นเป็นยังไงคะ
อืม ก็คือมอยเจอไรเซอร์เนี่ยทาได้อย่างที่พี่ปัวบอกทาเพิ่มความชุ่มชื้นบำรุงผิวแต่ว่าก็ต้องทาแต่พอดีด้วยเพราะว่าทามากเกินไปก็แน่นอนเกิดการอุดตันนะพี่ปัวสะสมทับๆกัน
ค่ะ อ๋อทาเยอะไปก็ไม่ดีเหรอ
อุดตันอีกมีปัญหาตามมาอีกก็ทาแต่พอดีดีกว่าอ่า
ค่ะ ค่ะ อ่านนะเรียกว่านะคะเราทำอะไรก็อยู่บนสายกลางดีกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมอยเจอไรเซอร์และอีกข้อหนึ่งค่ะที่ลืมไม่ได้แล้วสาวๆเนี่ยนิยมกันเหลือเกินเหลือเกินนั่นคือการแต่งหน้าค่ะ
อ่าสายกลาง อืม อ่าการแต่งหน้าขาดไม่ได้
เราก็ควรจะแต่งหน้าอย่างชาญฉลาดเช่นกันที่พูดแบบนี้ไม่ใช่อะไรคือการที่เราประโคมทั้งมอยเจอไรเซอร์อย่างที่น้องอีฟว่าแล้วเนี่ยหรือว่าประโคมแต่งหน้ากันเกินไป
ค่ะ อืม
มันก็มีผลเสีย เพียงแค่เรานะคะ แต่งหน้าอย่างชาญฉลาดหรือแต่งอย่างพอดี ใช้ครีมรองพื้นในการช่วยปกปิดริ้วรอย
เออใช้ได้มีคอนซีลเลอร์ก็ช่วยได้นี่พี่ปัวใช่ไหม
นี่ไง เรามีครีมปกปิดเหล่านี้แล้ว
อืม
เราก็ไม่ต้องไปศัลยกรรมแล้ว
ค่ะจริง
เราก็ไม่ต้องไปฟิลเลอร์แล้ว เราก็ไม่ต้องไปลดริ้วรอยด้วยเรื่องของโบท็อกซ์แล้ว
อ่า ก็ใช้ trick แล้วก็มี adapt นิดนึงกับการแต่งหน้าเนอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ นะพอแต่งหน้าแล้วคราวนี้มาถึงเรื่องสวยอย่างภายในอีกข้อหนึ่ง
มา อ๋อจากภายในคือ
ค่ะ
สุขภาพดีจากภายในเลยใช่ไหมพี่ปัวแน่นอนทานอาหารที่ดีค่ะสุขภาพที่ดีก็จะตามมาพอสุขภาพดีสุขภาพผิวที่ดีมันก็ตามมาด้วยไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้เนี่ยทานเข้าไปเลยเยอะๆ
ทำยังไงคะ ค่ะ อืม ค่ะ
บำรุงผิวพรรณแน่นอน ใช่ไหมผลไม้กับผักมีวิตามินเยอะ
ค่ะ
ทานเยอะผิวพรรณก็จะสวย
อ่ะอันนี้ก็เรียกว่าสวยจากภายในแล้วทีนี้สวยจากภายในนะคะมันไม่ได้หยุดแค่ว่าอาหารดีหรือสุขภาพดีแล้ว
ก็ต้องสวยจากข้างใน ใช่แล้ว อืม อ๋อมันมีเรื่องของกิน
เรื่องสุดท้ายเนี่ยต้องขอบอกนิดนึงค่ะว่า ถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะคะ สวยจากข้างในจริงๆ ก็คือว่า
อืม
มีสุขภาพที่ดีโดยการที่เป็นคนอารมณ์ดีตลอดเวลาหัวเราะ
อ๋ออารมณ์ดี
แค่นั้นเอง คุณไม่มีความเครียดก็ไม่เป็นบ่อเกิดของโรคร้ายๆแล้วค่ะ
คือหัวเราะทั้งวันได้ไหมอ่ะพี่ปัวหัวเราะ
อันนั้นมันก็บนความพอดีนิดหนึ่งนะคะ
ทั้งวัน อ๋อโอเค
เอาละค่ะ ได้ทริปดีๆอย่างนี้นะคะกลเม็ดเคล็ดลับปกป้องริ้วรอยบนผิวหน้าแล้วปัวก็อยากจะขอปิดท้ายคุณผู้ชมแบบนี้กับน้องอีฟแบบนี้ค่ะ
อืม อ่า อ่าเลย
ว่าขอฝากไว้นะคะ คุณผู้ชมว่าผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะแต่ถ้าทำเท่าไหร่แล้วมันก็ไม่สวยก็หยุดเถอะค่ะ
อ่ะ เอา
วันนี้นะคะปัวกับน้องอีฟต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกับนมสดได้ใหม่ค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงเย็น
ค่ะ
2 โมงเย็นนะคะ
ใช่แล้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ